สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับเปรี้ยวสุดซ่าสุดแซ่บคนเดิมนะคะ กับรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดช่วงเวลาที่เปรี้ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวไปชิมไปชมไปช็อปไปต่อราคาแล้วก็ไปตะลุยตลาดกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปตะลุยตลาดนะคะ วันนี้นะคะ เปรี้ยวพาคุณผู้ชมนะคะ มาสักการะพระพิฆเนศกันก่อนค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างหลังของเปรี้ยวนะคะ นั่นก็คือทางเข้าวัดสมานรัตนารามนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ปางนอนเสวยสุขนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะอ่าวันนี้เราจะมาขอพรแล้วก็สักการะกันก่อนที่เราจะไปตะลุยตลาดกันค่ะ แต่ว่าเราจะมาขอพรคนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เปรี้ยวพาแขกรับเชิญสุดหล่อสุดฮอตเสียงดีเสียงนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ หก ค่ะอ่าเขาอยู่นี่แล้วค่ะคุณผู้ชมพี่ที เอ เอฟ หก
สวัสดีครับเฮ้ยสบายดีบ่
สบายดีพี่เป็นไงพี่สบายดีป่ะเฮ้ย
ด้านนี้
เอาเหรอสวัสดีค่ะพี่ที
เอ้ย อ้าวเปรี้ยวทำไมไม่ยืนล่ะครับ
ยินแล้วพี่
เอายืนแล้ว
ได้แค่นี้จริงๆแม่ให้มาแค่นี้โห
อืม
มาก็ยิงเลยนะจ๊ะตัวเอง
ยิงแหลกยิงแหลกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ โอ้
พอดีพี่เป็นแฟนรายการเปรี้ยวเหมือนกัน
จริงป่ะพูดอย่างนี้ทุกคนน่ะ
ใช่
มากับพิธีทั้งทีครั้งแรกเนี่ยประเดิมด้วยเลยพี่ก็จะพาพี่เข้าวัดก่อน
ครับ อ้าวแล้วตลาดอะเปรี้ยวตลาดอะ
เอ้ยตลาดเดี๋ยวพาไป แต่ต้องเข้าวัดกันก่อนนิดนึงพี่
อ้าวทำไมอะ
อ่ะพี่ทีพี่ทีจะร้อนหรือเปล่าพี่ทีเข้าวัดอ่ะ
โอ้ที่เห็นพี่เป็นอะไรเนี่ยจะร้อนได้ไงเราพี่แบบใจบุญอยู่แล้ว
เออจริงป่ะ
จริงครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะถ้างั้นเราลุยกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมไปค่ะ
ครับ
เห็นป้าเมื่อกี้
เห็นอะไรครับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้อะ
ใครครับ
ขึ้นไปข้างหลัง
อะไรเหรอ
นี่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 พี่รู้ไหมว่าคืออะไร
อันนี้แหละครับ
อ้าว
หลังครับ
หลังอะไรคะพี่
หลังหนู
อ่ะก็ถูกค่ะ
แต่เป็นหนูตัวใหญ่มาก
ใช่ อันนี้คือท่านหนูมูสิกะนะคะ เป็นต้นห้องของพระพิฆเนศค่ะ นั่นก็คือเวลาเราจะแบบขอพรพี่
ครับ
เราก็สามารถมาขอพรกับท่านหนูได้
ยังไงครับ
อ่าแล้วท่านหนูเนี่ยก็จะไปบอกพระพิฆเนศว่าสิ่งที่เราต้องการนะคืออะไร แล้วพระพิฆเนศก็จะทรงประทานพรให้กับพวกเรา
อืมแล้วจะบอกท่านยังไงอะ
นั่น อ๋อพี่ อย่างนี้เลย
อ่ะสาธิตสาธิต
พี่เขากำลังจะทำอะไรแน่เลย
<laughs> ยังไงดี
ก็คือว่าเดี๋ยวบอกกันแล้วกัน คือว่าเราไปกระซิบข้างหูของท่านหมูค่ะพี่อ่าว่าเราอยากได้อะไรต้อง
อ๋อฮะ หูซ้ายหูขวา
หูหูอันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้
เคล็ดลับที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ เวลาจะขอพรนะคะ ต้องเอาอ่ามือเนี่ยไปปิดรูหูอีกข้างหนึ่ง
ปิดอีกข้างหนึ่งไว้เสียงจะได้ไม่ออกหรือเปล่า
ใช่ ถั่วต้มถั่วต้ม
ถูกต้อง
<laughs> ถูกต้องเราต้องปิดไว้อีกข้างหนึ่งค่ะเพราะว่าท่านจะได้บอกว่าไม่ลืมแล้วก็อ่าไปบอกกับพระพิฆเนศให้เรา
ครับ อ๋อ นี่ไงนี่ไงพี่ก็ทำอยู่พี่ก็ทำอยู่
นั่นแหละอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำต่อ
ทีนี้ พี่คนหนึ่งเขากระซิบอีกคนหนึ่งช่วยปิดได้ด้วย
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวเราช่วยกันจะได้แบบว่าพี่ double double
อ๋อพี่บอก มือไม่ยาวไม่งั้นก็ต้องกระซิบแล้วก็อ้อมไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เองขอข้างขวาใช่ไหมคะ
อ๋ออย่างนี้นะ อ๋อใช่เขาป้องหูอยู่
อ๋อ โอเคโอเค คุณผู้ชมคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมต้องติดสินบนท่านหนูด้วยนะคะ <laughs> สามารถทำบุญได้เนี่ยค่ะที่ข้างหน้าเลยตอนนี้เรามาขอพรท่านหนูกันดีกว่านะคะ
อ่ะพี่ก่อนเลยไหมครับ
เอาเลยพี่ทีพี่ทีเชิญเลย
ขอได้เลยนะงั้นงั้นพี่ต้องช่วยปิดให้พี่แล้วล่ะ
ได้เลยทำไมแขนสั้นเหรอ ฮะ
ไม่ถึงไม่ถึง
อ้าวแขนสั้นเหรอเนี่ย
เอาละครับ เรียบร้อยครับผม
โอ้ยขอนานอ่ะ
อ่าเรียบร้อยนานเลยแป๊บเดียว
แล้วหันหน้ามายิ้มกับเราแบบกรุ้มกริ่มว่ะเอ้ยอ่ะ ขอบ้างดีกว่าดูซิจะเหมือนกันหรือเปล่าขอ
เดี๋ยวพี่ปิดให้ เปรี้ยวครับพี่เมื่อยแล้วเปรี้ยว โอ้เปรี้ยว ตะกี้บอกพี่ขอนานเปรี้ยวขอนานกว่าพี่เยอะเลย
พี่ เรื่องกลัวท่านหมูมุสิกะเนี่ยจักกะจีมากเพราะว่าหนูแบบเข้าถึงรูขุมขนมากๆขอให้ประสบค่ะ
เดี๋ยว ฮะ เรียบร้อยนะฮะ
ความสำเร็จด้วยเถิดสาธุพอเราจะได้สำเร็จค่ะพี่
นี่เขาเขียนด้วยว่าสินบนหนูกลัวไม่รู้
ลืมบอก ไม่ลืมบอกนะ
สาธุขอให้รวยพันล้านอย่างที่ขอไว้
เฮ้ยพี่พันล้านเองเหรอพันร้อยล้านเลย
ร้อยร้อยล้านก็น้อยกว่าพี่ดิ
เออ ตกเลข
ตกเลขตกเลข
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนมัสการที่อื่นต่อนะคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะเปรี้ยวแล้วก็พี่ทีนะคะได้รับพรโอ้โหรู้สึกอิ่มเอมเบิกบานใจมากๆเลยนะคะพี่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวตลาดกันอ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาไหว้ขอพรแล้วก็นมัสการแบบเรานะคะก็สามารถมาได้ที่วัดสมานรัตนารามนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอยู่ไม่ไกลเลยนะคะจากกรุงเทพอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงแสนงามของเราเนี่ยค่ะ
ครับถ้าหาไม่เจอก็ดูป้ายเพียบเลย
โอ้พี่เด่นสง่าเป็นเรา
ต่อให้หลงก็ยังมาถูก
ถูกต้องถ้าใครหลงถามชาวบ้านได้ชาวบ้านรู้จักหมดนะคะคุณผู้ชมอาจจะตอนนี้เราสองคนเปรี้ยวกับพิธีนะคะพร้อมที่จะไปตะลุยตลาดแล้วพี่
ครับ อืม
เอ้า
พี่พี่ไม่ไปแล้วได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ
พี่พี่อยากอยู่บูชาพระพิฆเนศต่อพี่ชอบ
เปรี้ยวก็ชอบพี่แต่เมื่อกี้เปรี้ยวขอพรแบบโอ้โหเด็ดมากแต่ยังไงพี่ก็ต้องไปเที่ยวกับเปรี้ยวเพราะว่าพี่บอกเปรี้ยวตั้งแต่แรกว่าพี่อยากไปตลาดนี้
อ๋อ เออเออจริงด้วยพี่จะไปตลาดนี่
เกาเก๊กหนึ่งพัน
เก่าป่ะ
เหมาะกับพี่มาก
ว้าวเหมาะกับพี่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้นี่หลอกด่าพี่วะเนี่ย
ไม่ใช่พร้อมยังคะ
อ่าโอเคพร้อมแล้วครับ
อ่างั้นเราไปลุยกันเลยค่ะไป่า
ไปเลยครับ นี่ไงเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะพี่
บอกเขามาเก่งลิง
โอ้ยแต่เราไม่คันเนอะพี่ทีคันเหรอ
อ๋อ พี่พี่มีก่อนที่มันจะกำเนิดอีก ชิมฟรีจริงเหรอครับ
ลองได้เลยค่ะ
นั้นกินเลยนะ
ไม่ใช่นี่
อ๋อไม่ใช่นี่เหรอเฮ้ย ไม่
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงเฮ้ยผมหลงลงห่น้าไงไม่ได้ไม่ได้
ไม สวัสดีครับผมชื่อ T AF หก ผมมาอัดรายการ เดี๋ยวก่อนนะครับเช็ดน้ำลายให้แอปแปลก
ค่ะ เต็มเลย
เต็มเลย